จัดเต็มไฟลุกคริสติน่าเตรียมสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ พร้อมส่งคำเชิญถึงออยธนา mayahotnewsupdate เตรียมพบกับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Queen of Dance ของเมืองไทยค่ะ ตีน่าคริสติน่าอากีล่าที่กำลังจะสร้างปรากฏการณ์ในรอบ 30 ปี กับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นคริสติน่า Queen Concert คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตที่คิดและเตรียมงานมานานถึง 4 ปีเต็มค่ะ โดยเธอเผยว่านะคะ เริ่มเตรียมตัวมาตั้งแต่โควิดแล้วที่จะมีคอนเสิร์ตค่ะ ที่ผ่านมานะคะตนก็ทุ่มเททุกคอนเสิร์ต แต่ครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ตนได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมมากที่สุดตั้งแต่ต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบโชว์ เรื่องการร้องเพลง กระทั่งเรื่องของการเตรียมภาพค่ะ ซึ่งตนตั้งใจมากๆ โดยเธอบอกว่าอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุด เพราะไม่มีใครรู้จักแฟนเพลงดีเท่ากับตัวของตนแล้ว เพราะฉะนั้นตนจะรู้ว่าแฟนๆ อยากเห็นอะไร เราก็ต้องตอบสนองเขาแบบนั้นค่ะ พร้อมกับแง้มๆนะคะว่าแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยจะใช่ออยธนาหรือเปล่า หลังแฟนๆ นะคะอยากฟินอีกครั้ง จากที่เคยมีซีนเรียกเสียงกรี๊ดหอมแก้มฝ่ายชายบนเวทีคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS ค่ะ
ก็ต้องการให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีใครรู้จักแฟนเพลงตินาดีเท่าตัวตินา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาอยากเห็นอะไร เขาต้องการอะไร เราก็ต้องตอบสนองเขาในนั้นใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกเรื่องโชว์ก็ไม่ต้องพูดถึงทุกโชว์ตินาก็ตั้งใจอยู่แล้ว นะคะ เต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องการที่จะให้มีอะไรที่พิเศษ ในแต่ละโชว์ และโชว์นี้จะต้องเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเราแบบทุ่มทั้งกายทั้งใจของเรามาทำโชว์นี้จริงๆ จริงเราก็มีทำ research นะ กับกลุ่มน้องๆ แฟนคลับของตินา คนที่เป็นแฟนเพลงว่าเขาอยากเห็นตินาทำอะไรในคอนเสิร์ต อยากเห็นตินาเป็นแบบไหน อยากเห็นตินาร้องเพลงอะไรไอ้พวกนี้เราเป็นข้อมูลที่เราเก็บมาแบบตลอดเวลาในระยะเวลาที่เราเตรียมงานครั้งนี้ อยากเห็นกับพี่ออยอย่างเงี้ยเหรอตายเรียกพี่ออยเดี๋ยวก่อน <laughs> ก็ เขาจะมาไหมล่ะ ถ้าตินาชวนเขาอะ
หรือยังล่ะคะ พี่นาชวนหรือยัง
ถ้าชวนเข้ามาก็ดีนะตินาจะได้หอมอีกข้างหนึ่งอย่างที่บอกแล้วก็มีทีมงานที่ทุกคนแบบว่าตั้งใจมาก ทุกคนอยากให้ คอนนี้ออกมาดีที่สุดแบบอย่างเต็มที่เลย การซ้อม การร้อง การอะไรทุกอย่าง เพื่อที่จะให้พอไปถึงวันนั้นเนี่ย ทุกอย่างต้อง พร้อมจริงๆที่จะ ส่งความสุขความสนุกให้กับคนดูได้ ซึ่งขอบคุณแฟนคลับตินามากๆ แฟนเพลงตินามากๆนะคะ ที่คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ตินามาตลอดระยะเวลาในการทำงานตรงนี้ของตินานะคะ แล้วก็น่ารักมากเราเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแบบ เหมือนครอบครัวกันแล้วนะคะ ก็อยากให้เขามาอยู่ในที่ที่ ในวันที่พิเศษของตินาอีกวันหนึ่งนะคะ มาฉลองกับตินามาสนุกกับตินา แล้วก็มาอยู่เป็นประวัติศาสตร์กับตินาในวันนั้นด้วยค่ะ